ทำไมพอดีคือมา Ko Phayam ครั้งแรกแล้ว ส่วนใหญ่เขาเงียบเขาปิดกันหมดเลยเนาะมีแต่ช่วงปรับปรุงเนาะ
มัน ใช่ เพราะว่าร้านมีไม่กี่ร้านหรอก แล้วนี่ไม่รู้จะไปไหนปีนี้ก็เลยต้องอยู่เฝ้าเกาะ
ใช่ เออ
เพราะว่าเพิ่งย้ายมาจากหน้าทะเลเหมือนกัน
ผมก็ตกใจเอ้าทำไมหายไปไหนกันหมด
มันเป็น low season ค่ะ
อ๋อช่วง low season ขนาด low season Blue Sky เขายังคิดคืนห้าพันนะ หน้าหาดนะ
เขาเข้าใจเขาระดับห้าดาว
เอาแล้ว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 ถ้า
เขาไม่ใช่
high เขาคิดเดือนคืนเท่าไหร่หมื่นไหม
เห็นว่าแปดเก้าพันนะเจ็ดแปดพันนะ เพราะว่าลูกเขาหาลูกค้ามาจากกรุงเทพนี่บูสกายอ่ะเขาไปออกเขาไปออกบูธไม่ใช่เหรอ
เยอะเลยอ่ะ ใช่แล้วเขาก็ได้ลูกค้ามาเยอะ
อืมเขาไปออกบูธ ออกบูธที่กรุงเทพ แล้วลูกค้าตอนนี้นะมีแต่ลูกค้าบูสกายทั้งนั้นแหละพูดก็พูดเถอะ
ใช่
ลูกค้า เออ
มาช่วง low ไม่ได้กิน Blue Sky เลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่า ลูกค้าหน้าไฮอ่ะจะเป็นลูกค้าฝรั่งที่อยู่แถวอ่าวใหญ่อ่าวเขาควาย
อืม
ลูกค้าบูสกายก็จะมีแต่ลูกค้าคนไทย ลูกค้าฝรั่ง
ไม่ค่อยมี
ร้อยหนึ่งจะเจอสักคนหนึ่งเพราะว่าฝรั่งเขาใช้ไงอ่ะเขาเขาเขาใช้เงินกินเยอะมากกว่า
อืม อืม
แต่ที่พักเขาแบบไหนก็ได้เข้าใจไหม
อืมเขาพักไม่ค่อยแพง
ใช่ แต่ว่าเรื่องกินเขาเรื่องใหญ่เขากินไม่มีอั้นเขาสั่งกับข้าวอะไรเขามากิน
ต้องมีให้เขา
คืออะไรก็ได้ที่เขากินนั้นเขาไม่เคยสนใจราคา
อือฮึ
แต่ว่าเรื่องพักเขาอยู่ยังไงก็ได้ เพราะเขาบอกเขามา holiday เขามาไม่จำเป็น แต่ถ้าคนไทยก็ผิดกัน คนไทยชอบสบาย
ใช่ พักดี
กินประหยัด
กินอะไรก็ได้
<laughs> ไม่เหมือนกันฝรั่งเขากินดี แต่พักเขายังไงก็ได้ บางบางลูกค้าพี่บางคนนะ เอาเงินมาตั้งไว้เลย
อืม
คุณเอาไปตุ๊กตาคุณเอาไปเลย เดี๋ยวฉันกินแล้วก็ลงไว้ ครบยอดค่อยว่ากันชอบไข่แบบนี้ไหม
อืม ครับ
ทำพักกี่วันครับ
ตอนแรกว่าจะมาสองแต่ก็คิดคิดอยู่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี ไม่มีอะไรหรอก
เออ เงียบเลยก็เลยเอ้ย
หน้าหน้า high season มันก็ไม่มีอะไรเพราะที่นี่มันเป็นธรรมชาติจริงๆ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณมาพักผ่อนที่เนี่ยดี
เออผมจะมาพักผ่อนไง
แต่ถ้าคุณ คุณคิดว่าคุณจะมาหาสถานที่บันเทิงอะไรพวกเนี้ยไม่มี
ไม่มีอ่ะ
แต่ถ้าหน้า high คือคุณยังมีบาร์นั่ง
อืม
เข้าใจไหม
แต่ถ้าหน้าโลนี่คือบาร์นั่งยังไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี วันนั้นน้องคนไทยมาพักอ่าวใหญ่เหมือนกัน ก็มานั่งเมาดีดกีตาร์กันที่บ้านเอาตามสบาย
เอาเลยเอาเลย
อืม มาอยู่สามวันมาเมาที่นี่ทุกวัน
อืม
เราก็หาเพื่อนนั่งไปนะ
<laughs>
อยากจะดีดกีตาร์อะไรกันเพราะมัน
ครับ
ใช่ไหม ว่าไงคะ เอาเลยค่ะ พริกปลูกเองนะเนี่ย
อืมพริกปลูกเอง
พริกปลูกพริกเผ็ดด้วยนะพริกปลูกเอง
พริกพริกขี้หนูสวน
ใช่ พริกปลูกเองกะเพราปลูกเอง
แป๊บเดียวนะตุ๊กตา
ค่ะ
แป๊บเดียวจะมีเพื่อนบ้านแล้ว
เราจะมีสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคน แต่เขายังไม่เสร็จอะปีนี้พี่ ปีหน้านุ่นมั่งเพราะว่าเห็นว่าลงคานไว้เฉยๆเขายังไม่ใช่ทำเสร็จทีเดียว เขาเทคานแล้วก็อาจจะขึ้นเสาไว้ ทอนไหมคะ หนูก็ได้ลูกค้าเสียสมบูรณ์นั่นแหละพี่นิดเอ้ยไม่ได้เสียสมบูรณ์ก็แย่เหมือนกัน เพราะว่า
วันนี้ได้ลูกค้านวดนี่
เหรอ
ได้นวด
เสียสมบูรณ์แกมาดูบังกะโลทีเราก็ได้ตังค์นั่นแหละ
โอ้โหให้ใส่เงิน
หายเงินค่ะ หายเงินหายทอง
ไม่ไม่
<laughs>
ยี่สิบพอปะ
เอาไหนบอกเอาขวดเดียว
เอาไอ้ไอ้แกใส่สองขวด
อ๋อ หนูก็มีเรื่องปวดหัวอีกแล้ว ลูกเฮ้ย ไอ้ตาล
ทำไมอะ
สแกนสมองไม่รู้เป็นอะไรยังไม่ได้รู้ผลรอหมออยู่นี่
ลูกสาวอะ
อืม เป็นโรคอะไรหมอบอกว่างงไม่เคยเจอโรคนี้ โรคอะไรของมันก็ไม่รู้
อะไรอีกอะตุ๊กตา
หนูว่าปวดหัวมากเลยมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งหน้าโลไม่มีตังก็ยังจะมีเรื่องอีก ไม่ต้องกลัวใส่ยาปลาหมึกที่นี่
อืมน่ากินมาก สด
ตัวใสปิ๊กเลย
อืม
ถ้าปลาหมึกระนองมันจะใส่ยา
กันบูด
ใช่ ใส่ แต่วันนี้ปลาหมึกไปตกมา
อืม
ลุงแกไปตกมาจากหน้าทะเล
ตัวใสนะ
ถ้าปลาหมึกนู่นมันจะ ให้หมดเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไม เหลือไว้ก็ผัดไม่ได้แล้ว ใบกะเพราเด็ดจนเหี่ยวแล้ว
อืม
แต่นี่แหละใบกะเพราเนี่ยหอมกะเพรา
ครับพอบ้าน
ใช่ ปลูกไว้เกือบห้าสิบต้นไม่รู้จะเหลือ
กี่ต้น
วันนั้นฝนซัดไปสี่ซองหวานไม่ได้ไว้
อืม
ขึ้นหมดเลยนะแต่ว่าวันนั้นฝนมันลงร่องน้ำมาจากเขาไงหมดเลย
เกลี้ยงเลย
อืมไหลไปเหลืออยู่สิบต้นได้มั้ง
ฮะ
เผ็ดได้ใช่ไหมสองคน
เผ็ดครับ
แอบดูสูตรเหรอ
ไม่ได้ดูดูลีลาเฉยๆเชื่อไหมว่าคนใส่น้ำตาลเท่ากันใส่ซอสเท่ากันแต่ผัดออกมาอร่อยไม่เหมือนกัน
ใช่
จริงไหม
ใช่
อืม เพราะว่าสูตรเนี่ย บอก
น้าทำกับข้าวมาเก้าปีแล้วน้าไม่เคยชิม
อืม
แล้วดูเอานะว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่เคยชิมกับข้าว
อืม
เป็นคนไม่ชอบชิม
ผมไปดูมาหลายที่แล้วบอกกันตรงๆเนี่ยอ่ะน้ำตาลเท่าไหร่ซอสเท่าไหร่ผัดออกมาให้กันเห็นเห็นเนี่ย
อ่า อ่า
อร่อยไม่เหมือนกัน
ใช่
เอองงไหมผมก็งงนะ ผมบอกตามตรง คือผัดกะเพราปกติสูตรไม่หนีกันมากแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมมันต่าง
ใช่ ผัด
เออ
บางคนผัดออกมาอยากจะเฟี้ยงใส่หน้าเลยมึงผัดได้ไงนี่ผัดกะเพราไม่อร่อย
ครับ
มึงขายได้ไงวะเคยไปนี่รู้ว่า ถ้าไปกินกับข้าวที่อื่นนะ
ครับ
จะชิมก่อนเลยคือผัดกะเพรากับข้าวผัด
อืม
ถ้าไม่ผ่านแล้วนะกับข้าวอย่างอื่นไม่ต้องไปคิดกิน
เพราะว่าเบสิกคุณยังไม่ผ่าน
ใช่ บางคนนะชูรสเป็นช้อน
ครับ
ก็ยังผัดไม่อร่อย
ครับ
อร่อยไม่อร่อยอยู่ไม่ใช่ที่ชูรส
อืม อ๋อปลาหมึกมันสุกเร็วกว่า
ใช่เราเอาลงไปเลยไม่ได้แล้วปลาหมึกมันจะ แข็ง เราต้องเอาหมูให้ใกล้สุกก่อน
จะได้พอดี
ใช่
อื้อหือนี่ของแท้จริง เชื่อเลย อร่อยแน่ รวมไปเลยก็ได้มั้ง
รวมก็ได้นะ
ขอน้ำเปล่าหน่อยค่ะ
กะเพราหมูสับบวกปลาหมึกครับ นี่หน้าตาอย่างนี้เลย พริกน้ำปลาพอไหมเนี่ย
พอไหมเอาอีกไหม
เอาอีกหน่อยก็ได้ครับ
ชิมเลย
ราดหน้านี่เป็นราดหน้ายังไงครับ ปกติเขาสั่งเขาสั่งกัน
ก็มีราดหน้าหมูราดหน้าหมูราดหน้ากุ้งแล้วแต่ไก่
อืม เดี๋ยวรอน้ำพริกน้ำปลาหน่อย นี่ได้มาแล้วนี่ อื้อหือ อย่าบอกใครเชียว อืมปลาหมึกสดจริง สุดยอดเลย
กินปลาหมึกกินกุ้งที่นี่ไม่ต้องกลัว
ครับ
เพราะว่าที่ร้านจะไม่ขายของระนอง ไม่มีก็คือไม่ขาย
ร้านหน้านี่เส้นอะไรอะครับ ผมเคยจะไปดูสูตรหลายร้านนะ เขาบอกเลยนะบางร้านนะ น้องใส่ไปเลยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ น้องผัดให้มันอร่อยเท่าพี่ ช็อกเลยอะ ผัดยังไงไม่เหมือนเขาอะทั้งๆที่ใส่ของเท่ากันนะ
นะ อ่า มันอยู่การเล่นไฟด้วย
อืม
ฮะ ได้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 
เล่นไฟนะ
เออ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  หืม เหรอ ไม่เอาแกไม่กิน แกสั่งกระดูกอ่อน มาเรือไม่เย็นเปล่าหรือเรือไม่เย็นก็ไม่มา อ๋อวันนี้วันพระเอาอะไรให้แกกินดีวะ ไม่งั้นก็ต้องไปหาหมู หมูสันในบ้านพงมีเอาเนื้อสันที่เป็นแท่งยาวๆนะเออเดี๋ยวมาหั่นหมักไว้ สองจาน คุณสมบูรณ์กับคุณแพทย์คนละจาน
ตุ๊กตานี่ชื่อพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ